หากเหตุการณ์ในวันนี้ยังไม่สามารถจะทำให้เราได้ตระหนักใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะรอเหตุการณ์ไหนจะรออีกกี่โควิดจะรอให้วิญญาณของเรานั้นถึงลูกกระเดือกแล้วเราจะกลับมารักษาอามานกับตัวตอบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือถ้าหากว่าถึงเวลานั้นไม่ทันแล้ว
بسم الله الرحمن الرحيم.
สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยนับวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไวรัสก็เริ่มแพร่เชื้อกันต่อไปจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เราควรป้องกันตัวอย่างไรที่หนักไปกว่านั้นเราเองก็ไม่เคยนึกเลยนะครับว่าด้วยสถานการณ์อย่างนี้เราจะได้เห็นภาพอันน่าเศร้าพี่น้องนั้นเสียชีวิตมัสยิดถูกปิดซุนนะห์หลายๆซุนนะห์เริ่มถูกงดมัสยิดว่างเปล่า เมื่อเรามาถึงยุคที่ถูกงดละหมาดในมัสยิดสลามไม่จับมือทั้งๆที่เป็นซุนนะห์ที่จำเป็นแล้วอัลลอฮ์ต้องการอะไรความคิดหลายๆอย่างก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับว่านี่เรากำลังทิ้งละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดหรอนี่เรากำลังละทิ้งซุนนะห์ที่จำเป็นหรอเราสลามไม่จับมือและอีกหลายๆอย่างนี่มันเครื่องหมายของเกียมัตแล้วบางครั้งก็ได้ยินว่ายิ่งสถานการณ์อย่างนี้เราก็ต้องยิ่งฟื้นฟูซุนนะห์สิแต่พี่น้องครับเราลองหยุดคิดสักนิดหนึ่งนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นส่งโรคร้ายมาเพื่ออะไรเพื่อให้เราทิ้งซุนนะห์หรอเพื่อให้เราทิ้งละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิดเหรอหรือพระองค์ต้องการจะสอนให้เราได้รู้จักและฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ในยามฉุกเฉินของโรคระบาดแบบนี้เป็นแบบอย่างให้กับบุคคลตระหนักหันกลับมาสร้างอามานสำนึกผิดกลับตัวตอบัตให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากเหตุการณ์ในวันนี้ยังไม่สามารถจะทำให้เราได้ตระหนักใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะรอเหตุการณ์ไหนจะรออีกกี่โควิดจะรอให้วิญญาณของเรานั้นถึงลูกกระเดือกหรือให้ลมหายใจนั้นรวยรินแล้วเราจะกลับมารักษาอามานกับตัวตอบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือพี่น้องครับถ้าหากว่าถึงเวลานั้นไม่ทันแล้วเหตุการณ์ในวันนี้คล้ายกับยุคสมัยท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามในช่วงที่ท่านหันหลังให้กับอุมมะห์ของท่านพระองค์ก็ได้ทดสอบท่านโดยการกักตัวท่านในท้องปลาเป็นเวลาหลายวันท่านอยู่ในท้องปลาและท่านอยู่ในสภาพของผู้ที่เตาบะห์สำนึกผิดขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาและท้ายที่สุดแล้วพระองค์ก็ให้อภัยไม่ต่างกันเลยครับในปัจจุบันนี้บางจังหวัดนั้นต้องปิดบางคนนั้นจะต้องถูกกักตัวในบ้านพี่น้องลองคิดดูนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ละทิ้งซุนนะห์แต่เรากำลังชะลอซุนนะห์หนึ่งเพื่อที่จะฟื้นฟูซุนนะห์หนึ่งที่เหมาะสมกับเหตุการณ์อันนี้เราไม่ได้ทิ้งละหมาดเรายังรักษาละหมาดที่บ้านของเราถึงแม้ว่าการละหมาดที่มัสยิดนั้นเป็นซุนนะห์ที่ดีแต่การละหมาดที่บ้านนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่เหมาะสมและดีมากในเหตุการณ์นี้และเมื่อเหตุการณ์นั้นคลี่คลายไปอินชาอัลลอฮ์เราก็จะกลับมาฟื้นฟูซุนนะห์นี้อีกครั้งหนึ่งซุนนะห์ของท่านนบีเราควรที่จะทำให้เป็นแบบอย่าง แบบอย่างว่าอิสลามได้สอนเราในทุกๆสถานการณ์และทุกๆเหตุการณ์แล้ว มาตรการป้องกันโรคนี้มีทั้งหมอและผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำในด้านสาธารณสุข แต่ในด้านของอิสลามเราก็ต้องตามจุฬาราชมนตรี ซึ่งมีการวินิจฉัยแล้วก็มีการประกาศใช้ให้กับมุสลิมทุกคนในประเทศไทยนี้นั่นเอง ในสถานการณ์อย่างนี้เราก็ต้องช่วยกันครับ ไว้ใจกัน รักษาอามาน อดทนซอบัรอย่ากระวนกระวายใจมากเกินไป รักษาอามานอยู่ในบ้าน ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักษาจิตใจให้นิ่ง เชื่อมโยงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยำเกรงอัลลอฮ์ให้มาก นึกเสมอว่าทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะสามารถหยุดโรคภัยนี้ได้ อย่าไปที่ที่มีคนแออัด พยายามเก็บตัวในบ้านและรักษาอามาล ฟังข่าวจากกรมควบคุมโรคติดต่อ รับรู้วิธีการดูแลตัวเองให้เข้าใจ เพื่อที่จะได้ดูแลครอบครัว คนใกล้ชิด และพยายามเอาใจใส่เพื่อนบ้านที่ลำบากและให้ความช่วยเหลือ อย่าใช้ชีวิตแบบตัวใครตัวมัน ต้องดูแลให้ถึงที่สุด แล้วก็สุดความสามารถของเรา ท้ายที่สุดแล้ว จงเตาบะห์สำนึกและกลับตัว เข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการเตาบะห์นี้เอง พระองค์จะให้บาลานี้ออกไป ฟีอามานิลลาห์